ทีแห่งนี้ถือว่าเป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมของทุกค่ายเลย แต่สปิริตที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นับจากนี้ไปก็คือเราจะส่งพลังให้กับทุกๆผู้ประกอบการหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมเครือข่ายไทย ตอนก่อนขึ้นเวทีนี่ทีมงานผมบอกว่าเอาแบบ soft ๆให้มีมาด CEO หน่อย
ครับ
ให้มีมาด CEO หน่อย
อันนี้ซ้อมแล้วเหรอครับอาจารย์
แต่ว่าพอไปนั่ง
ถกกัน
รวมตัวกันที่ข้างหลังบอกว่าไม่ได้ทุกคนต้องจัดเต็มจัดเต็ม
เก็บกดเก็บกด
มีเท่าไหร่จัดเต็ม นี่คือที่มาที่ว่าเราก็เพิ่มอุณหภูมิพลังงานให้กับทุกท่านในห้องนี้นะครับผมเชื่อว่า ดูจากสภาพของบุคลิกภาพใบหน้าเนี่ยทุกท่านก็กำศึกในชีวิตมาระดับหนึ่งแล้ว เรียกว่าต่อสู้มาระดับหนึ่งบางท่านก็ถึงจุดหมายสำเร็จยิ่งใหญ่ทำต่อไปเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นแต่บางท่านก็กำลังตามล่าฝันของตัวเองปูยาวปูยาวปูยาว แน่นอนว่า คุณกายบอกว่ามีเวลาแค่5 นาทีแล้วนั่นเองครับ แต่กำลังจะเข้าเรื่องละว่าขายตรงยุคใหม่นิยามยุคใหม่ก่อนนิยามยุคใหม่ก็คือเป็นยุคของมืออาชีพ ไม่ใช่เป็นยุคของคนตีหัวเข้าบ้านไม่ใช่ยุคของคนที่ลองเปิดบริษัทดูเพราะว่าผู้นักธุรกิจสมาชิกในตลาดเครือข่ายเนี่ยเขาได้มีบทเรียนการเรียนรู้มาที่มากพอจนกระทั่งบอกผู้คนในสังคมทั้งที่เคยเข้ามาสัมผัสหรือยังไม่เคยเข้าเขารับรู้ว่า มันจะต้องมีตัวกรองที่ดีในการเลือกทำเพื่อทำให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายได้นั้นจึงต้องพิถีพิถัน ผมจับมือกับนายแพทย์สิทธวีขับเคลื่อน Successmore มาเป็นปีที่3กว่าๆเนี่ย ผมก็ได้แก่นที่อยากจะแบ่งปันนะครับจากแก่นที่เราใช้มาต่อเนื่องเลยพบว่ามันมี7องค์ประกอบหลักสำคัญในการขับเคลื่อนขายตรงเทรนด์ใหม่นี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับทำไมต้อง7 7เนื่องจากมันต้องมีหลายสิ่งที่ต้องทำถ้าเป็นมวยเหมือนถ้าเป็นมวยมีหมัดเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นแชมป์โลกได้7นี้คือเป็นหมัดชุดมีฮุกมีต่อยขวา อย่างนี้เรียกว่าหมัดชุดนะหมัดชุดที่1คือผู้ประกอบการต้องมี mindset หรือปรัชญาทางธุรกิจที่มองเห็น4 win บริษัท win นักธุรกิจ win ลูกค้า win แล้วก็สังคม win นะอันนี้คือองค์ประกอบที่1นะครับองค์ประกอบที่2เนี่ย เราต้องรู้ความสามารถหลักในองค์กรของเราและคุณค่าที่เราจะส่งมอบให้กับตลาดด้วยการตอบคำถามว่าบริษัทเครือข่ายมันมีอยู่แล้วหลายร้อยบริษัท ผู้บริโภคในอุตสาหกรรมนี้มีทางเลือกอยู่แล้ว เรามีดีกว่ามีคุณค่าตรงไหนที่จะไปตอบโจทย์ชีวิตเขาเพิ่มเติมเพื่อทำให้ผู้คนเข้าร่วมกับเรารวมถึงคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยบริษัทเรามีความสามารถหลักที่จะส่งมอบออกไปในตลาดไหมนะครับ3องค์ประกอบที่3คือการออกแบบโมเดลธุรกิจแน่นอนว่าโมเดลหลักของเราคือเครือข่าย แล้วเราจะใช้แผนธุรกิจแบบไหนสินค้าแบบไหนบริการอำนวยความสะดวกด้วยสาขาแบบไหนออนไลน์ออฟไลน์แบบไหนวัฒนธรรมองค์กรแบบไหนระบบฟังก์ชันขับเคลื่อนแบบไหนพวกนี้คือโมเดลธุรกิจที่เกี่ยวข้องต้องออกแบบให้ลงตัวนะครับองค์ประกอบที่4ก็คือความสามารถของ Top Management โดยเฉพาะอย่างยิ่ง CEO ต้องมีความเข้าใจและขับเคลื่อนการบริหารทั้งระบบ macro ก็คือระดับวิสัยทัศน์พันธกิจแล้วก็กลยุทธ์ต้องออกแบบเป็นระดับไมโครคือความสามารถในการกำกับแผนปฏิบัติการให้เป็นจริงและสามารถอยู่ร่วมกับ ผู้ปฏิบัติงานรวมถึงนักธุรกิจเพื่อจับมือในการขับเคลื่อนไปด้วยกัน รวมทั้งในเรื่องการมองให้เห็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในธุรกิจออกว่า ปัจจัยแห่งความสำเร็จมีไม่กี่ข้อประมาณ 5-7 ข้อในธุรกิจเรา
เดี๋ยวค่อยต่อยอดนะ เวลาหมด
โอเค
ช่วงนี้เวลา
เดี๋ยวผมไปให้ครบทุกข้อกันก็แล้วกันพอมาโมเดลธุรกิจเสร็จปั๊บ มีความเก่งของ CEO ที่สามารถ macro micro แล้วก็รู้ Key Success Factor ได้แล้วมาต่อ ข้อต่อไปก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ตลาดเชิงคุณค่าและ Branding 4.0 นะครับจากนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เราสามารถสร้าง วัฒนธรรมองค์กรให้เป็นหนึ่งเดียวสามารถนำความคิดของผู้คนได้เป็นผู้นำที่นำความคิดผู้คนได้เพราะธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คนและเป็นผู้นำที่นำความคิดผู้คนได้เพราะธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คนแล้วข้อ7องค์ประกอบที่7ก็คือเราต้องมองให้ไกลกว่ายอดขาย ให้มองถึงความสำเร็จที่แท้จริงการเปลี่ยนคุณภาพชีวิตที่แท้จริงของหุ้นส่วนนักธุรกิจของเรารวมถึงผู้บริโภคด้วยนี่คือ7องค์ประกอบหลักครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ มานี่มาถึงท่านสุภาพสตรีหมายถึงว่าบริษัทเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางค่ายเนี่ย
อ๋อครับก็ แยกเป็น2ส่วนนะครับทุกๆสิ่งที่เราสร้างให้มันยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะมี2ส่วนประกอบกันส่วนที่1ก็คือแก่นหลักของสิ่งนั้นเหมือนแก่นพุทธศาสนาที่มันต้องดำรงคงอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็จะยั่งยืนสำเร็จนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลมกลืนสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละกลุ่มเพื่อเชื่อมต่อโลกออฟไลน์กับออนไลน์เข้าหากันนะทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ๆดูทีวีน้อยลงอ่านหนังสือพิมพ์น้อยลงจนทั้งธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ก็ ต้องต่อสู้หนักขึ้นทุกคนก็จะก้มๆจิ้มๆตลอดเวลานะโดยเฉพาะคุณโอ๊ตนี่แทบเรียกว่าถนัดจิ้มออนไลน์ตลอดใช่
ชอบจิ้ม
แต่ว่าทั้งสองโลกเนี่ยมันมีดีและมีเสียอยู่ในตัวเดียวกันนะครับโลกแห่งความเป็นจริงมันก็จะมีความช้ามีต้นทุนที่สูงในการไปมาหาสู่กันแต่ว่าโลกออนไลน์มันรวดเร็วแต่ว่ามันขาดหัวจิตหัวใจ เมื่อเรามาทำธุรกิจเครือข่ายซึ่งเป็นธุรกิจผู้คนเนี่ยมันต้องเอาความทันสมัยความรวดเร็วความมีประสิทธิผลและสอดคล้องกับ ความชอบของคนกลุ่มเป้าหมายของเราแต่ยังไงก็เชื่อมผสมเข้าสู่ออฟไลน์เพื่อให้ทีมงานมีความผูกพันกันถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะสร้างองค์กรที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับผมเชื่อมมาถึงเครือข่ายสีขาวนิดนึงนะครับว่าความเป็นเครือข่ายสีขาวเนี่ยเราสามารถสร้างได้ด้วย branding 4.0 ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่โดยเฉพาะ branding 4.0 พูดถึงเรื่องค่านิยมที่เป็น Inside Out เหมือนที่ดร.สมชัยพูดออกมา Inside Out หมายถึงว่าค่านิยมที่อยู่ข้างในขององค์กรเนี่ยถ้าเราเป็นองค์กรที่ยึดมั่นทำแต่สิ่งที่ถูกต้องมีความเป็นธรรมในหัวใจรักการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงยกระดับองค์กรให้มีมาตรฐานสูงขึ้นมีหัวใจที่แบ่งปันถ้าเราเป็นแบบนี้แปลว่าเรามีค่านิยมองค์กรที่เป็นสีขาวแล้วแต่การขยายองค์กรสีขาวออกไปข้างนอก เราต้องมีตัวแทนแบรนด์ก็คือนักธุรกิจทุกท่านที่ใส่ค่านิยมแบบเดียวกับองค์กรเข้าไปหาตัวเองเหมือนฝังเข้าไปฝังเข้าไปแล้วกลายเป็นคนมีค่านิยมแบบนี้เราก็จะมุ่งความสำเร็จแบบถูกต้องมีหัวใจเป็นธรรมรักการเรียนรู้แบ่งปันแล้วก็อยู่กับผู้คนทำงานร่วมแรงร่วมใจเป็นทีมได้ออกไปอย่างนี้เผยแพร่มากขึ้นมากขึ้นคนเห็นเฮ้ยโทษทีเหยียบเท้า
ครับอาจารย์ครับเป็นแสน
เดี๋ยว
เพชรหลุด
เดี๋ยวนะคะ
200,000
เหยียบรองเท้าไปแปลก
อาจารย์
200,000เหลือ 50,000 แล้ว
ผิดไปแล้วโอ๊ย
ข้างละนะ
กำลังมา
พอคนข้างนอกเห็นเฮ้ยครับอันนี้มันแววคนมุ่งความสำเร็จนี่ครับมีน้ำใจแบ่งปันนี่มีความเป็นธรรมในหัวใจนี่ครับเรามากับเขาดีกว่า
คะไม่ใช่ 2,000
มันก็จะเกิดอารมณ์นี้แล้วผลพวงแบบเดียวกันกับเรามันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้พวกมันนี่เกมก็จะตกขอบหายไป องค์กรสีขาวนะครับ
คุณโดนต่อไปเลยต่อยาวๆไปเลย
โอ้โห ให้ผมตอบตรงช่วงนี้เลยครับ
นี่แหละใช่เลย
โอ้โห
มันต้องต่อกันไงคะ
ครับ อ้าวต่อเลยครับต่อเลยว่าเพราะว่าหนึ่งการทำธุรกิจอย่างที่บอกมันมีทั้ง
สัก 5-7% ในภาคอุตสาหกรรมนะครับแต่ภายใต้การเติบโต 5-7% นี้เนี่ยมันมีส่วนของการเติบโต segment ของบริษัทที่เติบโตแตกต่างกันนะครับแล้วภาวะ 5-7% แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นภาวะที่ยังต้องออกอาวุธหนักโดยที่ต้องคิดในเชิงกลยุทธ์หนักขึ้นนะครับแน่นอนว่าบริษัทต้องมีเป้าหมายที่เติบโตจึงจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนที่ฝากชีวิตกับบริษัทได้แม้ว่า 3-5% เราก็ต้องเติบโต บางบริษัทก็ตั้งเป้าเติบโตมากกว่า 3-5 ที่เป็นภาพรวมเพราะเราอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมและพร้อมกว่าวันนี้สิ้นปีนี้คือจุดที่เรายืนอยู่ปีหน้าคือเป้าหมายที่เราจะไประหว่างนี้มีช่องว่างช่องว่างนี้ต้องเอาทรัพยากรใส่และทรัพยากรนั้นก็คือแผนกลยุทธ์ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะมองแผนกลยุทธ์ที่ตัวเองจะเดินเนี่ยเดินโดยเติมช่องว่างจากปีที่ผ่านมาว่าเราจะเติมอะไรเข้าไปถ้าเราเติมถูกโดยเติมเพื่อเข้าหาปัจจัยแห่งความสำเร็จในปีหน้าที่ผมบอกว่ามันมีอยู่ 5-7 ปัจจัยใน 7 องค์ประกอบความสำเร็จเนี่ยถ้าเรามองออกมองขาดและเติมเข้าไปเติมได้จริงเราก็จะบรรลุเป้าหมายนะครับอันนี้คำถามที่1นะครับคำถามที่2บอกว่าอาลีบาบา take นู่น take นี่แล้วมีการซื้อทางออนไลน์แล้วนะครับแล้วขายตรงจะปรับตัวยังไงนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าอาลีบาบาเป็นช่องทางหนึ่งในการซื้อของคนที่ซื้อและจ่ายเงินไม่ได้ผลตอบแทนคืนเลยเหมือนคนที่ไปซื้อเซเว่นอยู่ประจำซื้อโลตัสอยู่ประจำซื้อและจ่ายเงินไม่ได้ผลตอบแทนคืนเลยแต่พวกเราและผู้คนข้างนอกที่เขามีความหวังอยากเป็นเจ้าของอยากเป็น SME ที่ลงทุนไม่เยอะและเปลี่ยนชีวิตได้จริงใน 1-3 ปีแบบมุ่งมั่นทุ่มเท ให้มีรายได้ต่อเดือนเพิ่มขึ้นสัก 50,000 100,000 200,000 300,000 500,000 จนถึงหลักล้านต่อเดือนแล้วแต่ขนาดความฝันและความมุ่งมั่นในการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงตนเองถ้าเราต่างคนต่างจับมือกันแล้วขายความเชื่อมั่นตรงนี้จากความเชื่อมั่นที่ คิดพูดทำในสิ่งที่สนับสนุนให้ผู้คนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตเขามีประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงไม่ใช่มาแล้วปุ๊บปุ๊บล้มหายตายจากอย่างที่ท่านว่าใจเราไม่อยากเปลี่ยนแต่มันไม่มีบริษัทนั้นให้กูอยู่เว้ย นี่คือความเจ็บปวด ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดก็คือ เราทุกคนต้องจับมือกันเพื่อสร้างองค์กรที่ตอบโจทย์ความสำเร็จในระยะยาวที่ผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเขาไม่ต้องย้ายไปไหนเองเขาอยู่กับเราชั่วลูกชั่วหลานให้คำว่าส่งต่อมรดกมันเป็นจริงสักทีโว้ย สิ่งที่เราต้องช่วยกันทำ ถ้าเราทำถึงจุดนี้เอาแล้วทำไงถึงทำถึงจุดนี้ได้การทำงานหนักขึ้นการพัฒนาตนเองให้เข้มขึ้น ให้เรามีระดับปัญญาที่สูงขึ้นเหนือกว่าระดับปัญหาที่เราต้องเผชิญในปีหน้าทุกๆบริษัททุกๆคนก็จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับสวัสดีครับ